สวัสดีครับนี่ร้านกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Benz นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับรีโมทกดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ อาการที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะครับเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับไม่มีเสียงดูดนะครับบิดกุญแจ on นะครับไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานแล้วก็ตัวคอพวงมาลัยนะครับล็อกนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับจุดที่เสียนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับก็เจออุปกรณ์ที่เสียที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับคือตัวนี้นะครับ ล็อกคอไฟฟ้านะครับผมได้ถอดของลูกค้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับพร้อมลงทะเบียนระบบให้ใหม่ทั้งหมดนะครับมาบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับจบหน้างานได้เลยนะครับใช้เวลาทำไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบรถเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทำการตรวจเช็คโค้ด ลบโค้ดนะครับไม่มีข้อผิดพลาดนะครับทำให้ครบจบทุกอย่างนะครับ ทดสอบนะครับกุญแจรีโมททุกดอกที่มีก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อก เปิดนะครับเสียบกุญแจครับ มีเสียงดูดนะครับบิดกุญแจนะครับ on หน้าปัดได้ปกติครับสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Benz นะครับมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับเสียบกุญแจบิดสตาร์ทเงียบนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับมีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ 0826166655 นะครับช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับบริการทั่วไทยครับ